สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง เอ๊ะอย่างคำบอกเคน
โอเคจะเอาหน่อไม้ไว้ โอเคที่แวะเบิ่งอีกสุ่มหนึ่ง ที่เราเคยหาประจำ เราได้มาก่อนหน้านี้ กระเป้นึง ก็บอกไป
ใส่แต่เบาไว้เพื่อสิไปหาอีกจ้ะริมคลองทางที่เราเคยหาประจำเนาะ
นี่
ปูจ้ะ ริมคลองข้างล่างปู จะอนามัยไว้ก่อนเพื่อได้อีกมันจะบ่มีที่ไซส์มันเต็มแล้วบ่แม่นอย่างดอก
ที่เขามักก็ตรงนี้แหละ เบาะเป็นใหญ่
<laughs>
เป็นทางใส่
อืม ใส่ลงไป
ทางใส่กระเทินเขาได้มาแล้วเนาะทางผ่านก็แวะเบิ่งเลยครับ
แม่น เผื่อได้เพิ่มเนาะ ได้จากหน่อก็ตื่มกันเผื่อได้เพิ่มอีกจักโลสองโล ก็ว่าไป ต้องมาลุ้นกัน มันน่าจะออกคือกันนะเนาะบอกเคนเนาะ
นี่จ้ะ
เพราะว่าความชื้นมันได้เลย แต่เรามาหาแต่ก่อนมันก็ยังน้อยๆอยู่มันอาจจะใหญ่แบบนี้เนาะ อ่ะให้บอกเคนเก็บหน่อไม้ให้เรียบร้อยก่อนจ้ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มาถึงสุ่มหน่อไม้แล้วจ้าทำการ หาแล้วก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เจอหนึ่งหน่อ สวยมาก
พอดี พอดีงามเลย
รอบนี้สุ่มนี้หันน้ำเอาทรายขึ้นมาถมลึกเนาะ ต้องขุดลงบักลึกเลย ยามน้ำท่วมน้ำเอาทรายมา
นี่ไงคือดังกึกกึกข้างล่าง
มีหนอบ่ จิ้มดู
อืมนี่ดิตึกตึก ต่อเก่า
ดอกเขา นี่ได้แล้วหนึ่งหน่อ อ่ะเราไม่มีหลายสุมอยู่ เอาดีๆ
ต่อเก่า ต่อเก่าหรือว่าเพิ่นลงไปเห็นแต่ติ๊กมันก็เหลืองแบบนี้ นี่
ต่อเก่า
ต่อเก่าเนาะ
จ้า ไปหาสุมใหม่เนาะบัดนี้เนาะ มาอีกสุมหนึ่งเจออีกหนึ่งหน่อจ้ะ ทางนี้ยังถือว่าออกบ่หลายเนาะ ดี
ขยะพอได้เติมกัน
ครับผม โอเค นำหนาไปก่อนเลย สุม
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่เพื่อนวะ อืมสุมนี่เราหาประจำ มันมักออกก่อนหมู่ โอ้ยทางพี่ก็มีบอกเคนจะติเห็นแล้ว
นี่มากิน
โผล่หัวมาแล้ว
ได้สามหน่อแล้ว
ฮะ
สามหน่อไป
ว้าว
ดิ
สามเลย
ดิ
น่ะ ไม่ทำเสียง ว้าวมุมนี่สวยมาก
ขึ้นหายกับ
ซับซับหาแบบนี้เอา พี่น้องเคยแนะนำให้เบิ่งตามัน เบิ่งบ่เป็นจ้ะพี่น้องมีแต่จิ้มหาเอา สวยได้นี่กันเนาะ หน่อทางนี่กะ หน่อขาวๆ นะ เดี๋ยวค่อยมาตัดเนาะ
จ้าเดี๋ยวหารอบๆก่อน
อืม ที่เห็นแวบๆ
อืมไม่ใช่
เห็นแวบๆเห็นปลายมัน
ทำไม
อยู่หันบ่
นี่จ้ะ
โอ้ยเสียตึกก็ว่าอยู่ตาฝาดบ่คือว่าเนี่ยมาเห็นปลายหน่อไม้
เออเออเออ
อีหยัง
หมด แดงครบ
อุปสรรคในการหาหน่อไม้เนาะมันก็มีหมดแล้ว
หนึ่งนอ
ตัดเลย หักคอ สมแล้วเนาะโอ้บอกแค่สติ๊กเห็นอีกเห็นได้เห็นแต่ปลายพี่น้องเห็นเงินสติ๊กแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ เห็นดิ
ข้างในปะ
นี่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 นั่นแหละ เอาเสียมเปิดก่อน
อยู่แบบไหนเนาะแบบนี้
เสียมเปิดดินมึงดู ปาดเอารถ
มันโดนหนีบไปนี่
แม่ มันเกิดบน ที่แคบมันโดนหนีบ ด
นี่
ี แต่ติ๊กไปทางเก่าเด้อโอเค
แม่
อ้อมไปทางนี้เด้อ
เดี๋ยวบางทีเอาไปทางพี่เผื่อเจออีก
ไปพี่น้องกลับไปทางเก่าเฮาฮึบ
อืม
มีปะ ดี
อืม เก็บไว้
เก็บเล็กผสมน้อย ตื่มกันไป
นี่สามหน่อย
ไปถมละ
อืม
อ่อนมากเลย
อืม
สวย ถม ไปหาซุ้มใหม่กันต่อ เมื่อคืนนี่ก็ฝนแห้งๆแต่ว่าหากตกแต่กลางคืน ตื่นเช้ามาผัด แดดนะบอกเคนนะ
อืม
บอกเคนเจออีกหนึ่งหน่อจ้ะ
ไปทางไหนดี
โผล่มาแต่ปลาย
ขึ้นมาตรงๆแบบนี้เลยที่
นั่นแหละมันออกจากนั่นแหละบอกเคนเลย
ตรงนี้
ตัดนั่นแหละเคนนั่นแหละคุณลุงก็นั่นก็แก่จะสติ๊กว่า
เขตนี้
สมเนียนมักออก หน่อใหญ่
ปีนี้โดนทรายถมเยอะเนาะ
ปีที่แล้วน้ำหลายดีสะ น้ำท่วมเบิดข้างบนนี่ตรงที่เรายืนนี่ค่ะ มันเอาเอาทรายมานำ
ทรายมันนำ
มันเล็ดให้สุ่มหน่อไม้ ลึกกว่าเดิม
อ๋อตัว
หน่อบักใหญ่
อืม
เอาทุมทุม หึบอกเคนแต่ที่เห็นอีกนอก
ไหน
ผูนข้างในผูนพี่น้องเห็นบอกโผล่แต่ปลายให้เด้เด้เด้
อ๋อ
เอาเสียมขี้เกียจมึงดู นี่แหละมุดเข้าซ่องนี่แหละ
ตรงไหนเนาะ
นี่แหละนี่นี่ซ่องนี่
ตรงตรงติด ชุบ
เข้าไป
อ๋อเห็นแล้ว
ตามเข้าไปค่ะก็
อ่ะเดี๋ยวเย็นทำที่ก่อน
ถ่ายมุมสูง โอ้พี่น้อง มันบักใหญ่บอก ป้า
นี่
โอ้มันเป็นหน่อนางดินอยู่เลย หน่อตันอยู่เลย
แต่มันใหญ่เนาะ อ๋อ เอาเขตนี้แหละ
แข็งบ่
แข็งสติ๊กเสีย
ฮะ
เสีย
บ่
มันเป็น
แมงแมงกินมัน
เป็นแมง
เอ๋อถมไว้คือเก่าใส่เลยให้มันใหญ่ซะ ไว้มันเป็นหน่อสูง
เป็นแมงเป็นแมง
มันแข็งบอกเคนวะแสดงว่าแมงกิน
มัน
กินหน่อมัน
เป็นหนอนฮะข้างใน
แมง
หนอนไผ่
ค่อยๆลงมาบอกเคน เก็บหลังพี่น้อง เมื่อวานนี่ ไปหาหน่อนางดิน เพิ่นก้ม จะก้มท่าใดบ่รู้
ก้มลบ
อาการ
ลบแบบนี้แหละลบไผ่แบบนี้แหละ ก้มท่าใด
เห็นเลยก้มแบบนี้แหละ แกลบเลยเรียบร้อย โรคเก่ากำเริบ
ชู้คือเก่าไปเดี๋ยวเลย
ไป แถวนี้สติ๊กจิ้มไว้แหละบ่มี มีอยู่แต่ว่าบ่มีก็มันยังน้อย ผูกอีกสองสุมจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะจ้า ดินเล่าๆโอ้ยแม่นบอกบอกเคน
แม่น
อ้ายแม่นอีหลี ว่าอยู่คือดินเล่าๆนี่เด้ น้อยบ่ เอาได้บ่เอาได้เด้น่ะบอกเคน
นอนนี่จ้ะ
สติ๊กว่าอยู่บอกเคนมาจิ้มนี่ดูดินเล่าๆ
เฮ้ย
หน่อสวยมาก โอ้ยไม่ได้เล่าธรรมดาใหญ่พร้อม
อันนี้จ้ะ
หน่อเดียวเนาะ
อืม
สวย
ขนาด
ใหญ่อยู่นะ
นี่มันเข้ามาข้างใน ย้ายออกก่อน อืม
แทงเขาก็ต้นนี่เป็นต้นสิใหญ่บ่ใหญ่แค่นี้
อืม
ค่อยๆเด้อเฮ็ดแทงไปเจ็บหลัง
อืม นี่ดิ
สวย
ดีสวย
จิ้มอีกดูเผื่อมีอีก
ชิบอืม
มาสมนี่ก็เจออีกหน่อนึงจ้ะ เปิดไว้เรียบร้อยมักลึกนึงขุดลงไป
ทรายผม งามเนาะ
งามแล้ว
เหลืองอลามเลยแซ่บพร้อมหน่อตันๆขาวๆไปหาต่อ
มาอีกสุ่มสุดท้ายแล้ว
ออกแบบนี้เลยเนาะ อืมอืม ป่าเถอะ อยากออกแท้ๆหน่อไม้นี่
แต่กันนี่
หน่อ อืม สาม
ก็นี่ ดีไปเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันเนาะจ้าแบบนี้ หน่อสุดท้าย ก็สิเมือออกเมือละพัด
ชุบ เจอนะ
มาเจอ
อืม นี่ผลงานของเรา ได้หลายอยู่ได้แต่ติด
โอ้ ได้หลายอยู่
ขึ้นกับเป้ไปได้
ต้นละหน่อสองหน่อสามหน่อ
หน่องามแบบนี้ พอดีต้ม อืมเสร็จ
ไป
บ่ผิดหวังมื้อนี้มื้อนี้ถือว่าเราได้หลายเนาะตั้งแต่คลิปตอนเช้าแล้วก็มาถึงคลิปนี้พี่น้องรวมๆกันก็ได้หลายโลอยู่ครับ
จ้า แมน
พอได้ค่าขนม
<laughs>
<laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า